ฟ้าใหม่แล้วละนางรอสงกรานต์เราร้องทำนองเพลงโทนโน่นไงจ๊ะคนป้าโคนโคนคันโยกคันโยนเยาวยวนหัวใจ
วันตรุษหยุดงานหยุดการสังคมชาวบ้านสิคลานคลึกครื้นเรื่องสงกรานต์กันพอควันชื่นชื่นฉลองวันคืนจนคืนเคงคานดอกเอ๋ยมาเขือแม้ตัวเนื้อมันเต้นเชิญน้องมาเล่นสงกรานต์เอาเชิญน้องขึ้นวิมานรับฟ้าสงกรานต์กันกับพี่ปะไพ
สวัสดีครับคุณผู้ฟังครับต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการใจถึงใจนะครับเราพบกันเป็นประจำในช่วงเวลาแบบนี้นะครับสำหรับวันนี้ผมสิทธิชัยกำเนิดทองก็รับหน้าที่ดำเนินรายการนะครับอยู่เป็นเพื่อนกับคุณผู้ฟังมีเรื่องราวต่างๆที่น่าสนใจนำมาฝากคุณผู้ฟังเช่นเคยนะครับสำหรับในวันนี้นะครับก็ยังคงเป็นวันหยุดยาวต่อเนื่องนะครับในช่วงของเทศกาลสงกรานต์นะครับแต่ว่าอย่าสนุกสนานกันจนเพลินนะครับจนลืมนึกไปว่าวันนี้เนี่ยเป็นวันอะไรคุณผู้ฟังวันนี้คือวันครอบครัวนะครับคุณผู้ฟังครับถือว่าในส่วนของวันนี้นั้นเป็นวันที่หลายๆคนนั้นได้อยู่พร้อมหน้าพร้อมตากันนะครับใครที่อาจจะเข้ามาทำงานที่เมืองใหญ่เข้ามาทำงานที่กรุงเทพเนี่ยนะครับในช่วงเวลานี้คุณก็ได้เดินทางกลับภูมิลำเนากันหลายๆคนเนี่ยนะครับเดินทางไปพบกับคนที่คุณรักนะครับญาติพี่น้องรวมไปถึงในส่วนของญาติผู้ใหญ่เนี่ยนะครับซึ่งก็เชื่อเหลือเกินนะครับว่าหลายๆคนนั้นก็คงจะมีความสุขกันในวันนี้วันครอบครัวมีความสำคัญอย่างไรนะครับแล้วก็มีความเป็นมาอย่างไรไปรับฟังนะครับสกู๊ปพิเศษเนื่องในวันครอบครัวกันครับ
คุณผู้ฟังคะ วันที่ 14 เมษายน รัฐบาลกำหนดให้เป็นวันครอบครัวของทุกปี เพื่อสนับสนุนและส่งเสริมให้ประชาชนตระหนักถึงคุณค่าของสถาบันครอบครัว และใช้เวลาว่างในช่วงวันหยุดยาวช่วงเทศกาลสงกรานต์ ให้สมาชิกในครอบครัวได้อยู่พร้อมหน้าและทำกิจกรรมต่างๆร่วมกัน เป็นการกระชับความสัมพันธ์ระหว่างสมาชิกครอบครัว และสร้างความรักความอบอุ่นในครอบครัว อีกทั้งช่วงเทศกาลสงกรานต์ถือเป็นโอกาสที่ประชาชนจะได้เดินทางกลับบ้าน เพื่อรวมญาติ พบปะครอบครัว ทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้กับบุพการีที่ล่วงลับไปแล้ว รดน้ำดำหัว ขอพรผู้เฒ่าผู้แก่ เพื่อเสริมสร้างความเป็นสิริมงคล ความอบอุ่นและความสุขของครอบครัวตามประเพณีไทยที่ปฏิบัติสืบต่อกันมา สำหรับที่มาของวันครอบครัว เริ่มต้นขึ้นเมื่อวันที่ 31 ตุลาคม พุทธศักราช 2532 คณะรัฐมนตรี ซึ่งมีพลเอกชาติชาย ชุณหะวัณ เป็นนายกรัฐมนตรี ได้เสนอมติโดยคุณหญิงสุภัตตา มาศดิตถ์ รัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีในขณะนั้น เป็นผู้เสนอคณะรัฐมนตรีเห็นชอบด้วย และอนุมัติให้วันที่ 14 เมษายนของทุกปี เป็นวันแห่งครอบครัว ซึ่งตรงกับวันสงกรานต์ของไทย เพราะโดยส่วนใหญ่ในวันนี้เป็นวันที่สมาชิกในครอบครัวมีโอกาสพบปะกันได้โดยสะดวก สำหรับกิจกรรมในวันครอบครัวของหน่วยงานภาครัฐและเอกชน มักจัดกิจกรรมมอบรางวัลให้แก่ครอบครัวดีเด่น ครอบครัวต้นแบบ รวมถึงสมาชิกในครอบครัวที่มีแบบอย่างที่ดี เพื่อส่งเสริมและให้กำลังใจในการปฏิบัติตน เป็นสถาบันตัวอย่างที่ดีให้แก่สังคม ส่วนคนไทยมักนิยมรดน้ำดำหัวผู้ใหญ่ ผู้ที่มีอายุน้อยกว่ามักจะเข้าไปไหว้ขอพรผู้หลักผู้ใหญ่ นอกจากนี้ ยังนิยมใช้เวลาส่วนตัวในการรับประทานอาหารร่วมกัน ถามไถ่ทุกข์สุข ถือเป็นวันสำคัญสมาชิกในครอบครัวทำกิจกรรมร่วมกันอย่างพร้อมหน้าพร้อมตา วันครอบครัวเป็นวันที่กำหนดขึ้นเพื่อให้ทุกฝ่ายเห็นความสำคัญของสถาบันครอบครัว ซึ่งไม่จำเป็นว่าเราจะต้องให้ความสำคัญกับพ่อแม่หรือสมาชิกภายในบ้านเฉพาะวันนี้เท่านั้น แต่ยังสามารถดูแลเอาใจใส่กันได้ทุกๆวัน โดยนอกจากวันครอบครัวจะเป็นส่วนหนึ่งของเทศกาลวันสงกรานต์แล้ว ยังสะท้อนค่านิยมและวัฒนธรรมคนไทยได้อีกด้วย แต่ในช่วงยุคการแพร่ระบาดของสถานการณ์โควิด-19 แบบนี้ ก็อย่าลืมเว้นระยะห่าง ดูแลใส่ใจเพื่อความปลอดภัยผู้สูงอายุในครอบครัว และเพื่อความปลอดภัยของคนที่เรารักด้วยนะคะ กชมนจุลเสวกรายงานค่ะ
ก็เป็นเรื่องราวของความสำคัญนะครับ และก็ความเป็นมาของวันนี้นะครับ วันครอบครัวนั่นเองครับคุณผู้ฟังครับ ทีนี้พาคุณผู้ฟังนะครับไปติดตามในเรื่องราวของข่าวสารต่างๆ ที่น่าสนใจเพิ่มเติมกันนะครับ ในส่วนของกระทรวงวัฒนธรรมนะครับ มีการเปิดตัวหนังสั้นสร้างสรรค์สื่อสังคมไทยนะครับ เรื่องจอมคนพลิกแผ่นดิน แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือ Yellow Umbrella นะครับ หรือที่แปลว่าร่มสีเหลืองนั่นเองนะครับ เพื่อที่จะสร้างค่านิยมปลูกฝังจิตสำนึก ความรักและความสามัคคีนะครับซึ่งในเรื่องราวนี้นะครับ นางยุพาทวีวัฒนกิจบวรนะครับ ปลัดกระทรวงวัฒนธรรมก็เปิดเผยนะครับว่าตามพันธกิจของกระทรวงวัฒนธรรมในการเทิดทูนสถาบันชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ และทำนุบำรุงศาสนาศิลปะและวัฒนธรรม ให้มีการรักษาสืบทอดและพัฒนาอย่างยั่งยืนรวมทั้งเพื่อดำเนินการตามพันธกิจในการสร้างจิตสำนึก สร้างค่านิยมและก็วิถีชีวิตที่ดีงามในสังคมไทย ที่สำคัญเนี่ยรวมทั้งเป็นการขับเคลื่อนแผนพัฒนาด้านการพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ระยะที่1ปีพุทธศักราช 2563 ถึง 2565 ตามยุทธศาสตร์ที่1นะครับ ก็คือการสนับสนุนการผลิตและก็เผยแพร่สื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ ทั้งนี้กระทรวงวัฒนธรรมนะครับ โดยกองเฝ้าระวังทางวัฒนธรรมได้ดำเนินการผลิตสื่อสร้างสรรค์ในรูปแบบภาพยนตร์สั้น ส่งเสริมสังคมไทยเพื่อเสริมสร้างค่านิยมจิตสำนึก ความรักความสามัคคี และก็การเทิดทูนสถาบันพระมหากษัตริย์สำหรับเด็กเยาวชนและก็ประชาชนทั่วไปจำนวน 2 เรื่องด้วยกันนะครับ เรื่องแรกได้แก่จอมคนพลิกแผ่นดินครับนำแสดงโดยนางสาวเวนิตาลอยวัฒนกุล รับบทเป็นเรนะครับ แล้วก็ทางด้านของนายภานุภานุพงศ์รับบทอเล็กซ์นะครับ เป็นเรื่องราวของการผจญภัยของเรกับอเล็กซ์เนี่ยนะครับ อาศัยอยู่ในหมู่บ้านที่แห้งแล้ง ทั้งสองคนเนี่ยพยายามที่จะหาหนทางพลิกฟื้นแผ่นดินให้กลับมาอุดมสมบูรณ์อีกครั้ง แต่ก็ไม่ประสบความสำเร็จนะครับ จึงได้นำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาปรับใช้ จนเพาะปลูกสำเร็จกลายเป็นแหล่งอาหารที่ยั่งยืนสำหรับเรื่องที่2เนี่ยนะครับก็คือ Yellow Umbrella เนี่ยนะครับเป็นเรื่องราวของเด็กวัยรุ่นคนหนึ่งที่ไม่ยอมยิ้มนะครับแล้วก็เกิดคำถามว่าทำไมเมืองไทยต้องยิ้มด้วยนะครับซึ่งทางปลัดกระทรวงวัฒนธรรมเนี่ยก็เปิดเผยต่ออีกนะครับว่าหลังจากนี้เนี่ยทางกระทรวงก็จะเผยแพร่สื่อปลอดภัยและก็สร้างสรรค์ในรูปแบบภาพยนตร์สั้นเรื่องจอมคนพลิกแผ่นดินแล้วก็ภาพยนตร์แอนิเมชันเรื่อง Yellow Umbrella ทางช่องทาง Facebook นะครับแฟนเพจของกระทรวงวัฒนธรรมกลุ่มประชาสัมพันธ์สำนักงานปลัดกระทรวงวัฒนธรรมแล้วก็กองเฝ้าระวังทางวัฒนธรรมแล้วก็ทางช่อง YouTube Channel ของสำนักงานปลัดกระทรวงวัฒนธรรมแล้วก็ Culture Surveillance Bureau นะครับให้เด็กและก็เยาวชนประชาชนเนี่ยได้รับชมแล้วก็สามารถนำไปใช้เป็นสื่อในการเรียนการสอนของโรงเรียนต่างๆเพื่อให้ทุกภาคส่วนเนี่ยร่วมกันสร้างแล้วก็ปลูกฝังจิตสำนึกสร้างค่านิยมแล้วก็วิถีชีวิตที่ดีงามในสังคมไทยที่สำคัญเนี่ยเป็นการส่งเสริมการผลิตสื่อสร้างสรรค์ให้ประชาชนใช้สื่ออย่างสร้างสรรค์รู้เท่าทันสื่อแล้วก็ก่อให้เกิดพลังสังคมแห่งการเรียนรู้บนพื้นฐานวัฒนธรรมที่ดีงามอีกด้วยนะครับคุณผู้ฟังครับทีนี้ไปดูในส่วนของกระทรวงแรงงานนะครับที่ชวนคนหางานเนี่ยที่สนใจทำงานที่ซาอุดิอาระเบียภาคการบริการสุขภาพและภาคอุตสาหกรรมรวมไปถึงภาคการท่องเที่ยวเนี่ยลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์ของทางกระทรวงแรงงานนะครับพร้อมกับมีการชี้แจงค่าใช้จ่ายในการเดินทางไปทำงานที่ซาอุดิอาระเบียด้วยนะครับโดยทางด้านของนายสุชาติชมกลิ่นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานก็เปิดเผยว่าสืบเนื่องจากกระทรวงแรงงานแห่งราชอาณาจักรไทยและกระทรวงทรัพยากรมนุษย์และการพัฒนาสังคมแห่งซาอุดิอาระเบียเนี่ยได้มีการลงนามข้อตกลงความร่วมมือเนี่ยนะครับจำนวน2ฉบับซึ่งประกอบด้วย1นะครับข้อตกลงว่าด้วยการจัดหาแรงงานและ2ก็คือข้อตกลงว่าด้วยการจัดหาแรงงานทำงานในบ้านเมื่อวันที่ 28 มีนาคมที่ผ่านมาเนี่ยนะครับทางด้านของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีนะครับก็ได้มอบหมายให้กระทรวงแรงงานเร่งดำเนินการขับเคลื่อนให้เป็นรูปธรรมทั้งการเตรียมความพร้อมพัฒนากำลังแรงงานมีทักษะฝีมือให้ตรงกับความต้องการของนายจ้างและสถานประกอบการของซาอุดิอาระเบียแล้วก็ดำเนินการรับสมัครคนหางานที่ประสงค์จะเดินทางไปทำงานในซาอุดิอาระเบียโดยเบื้องต้นเนี่ยตั้งเป้าจัดส่งแรงงานไทยภาคบริการสุขภาพที่อยู่ทางภาคใต้เนี่ยนะครับของประเทศไทยเนื่องจากมีความคล้ายคลึงทางศาสนาและวัฒนธรรมแล้วก็เป็นประเภทแรงงานที่ทางซาอุดิอาระเบียเนี่ยมีความต้องการมากที่สุดนะครับโดยหลังจากที่นายจ้างซาอุดิอาระเบียเนี่ยแจ้งความต้องการตำแหน่งงานเงื่อนไขการจ้างงานและก็คุณสมบัติของแรงงานมายังกระทรวงแรงงานแล้วนะครับกรมการจัดหางานก็จะมีการคัดเลือกคนงานจากศูนย์ทะเบียนคนหางานที่ลงทะเบียนแจ้งความประสงค์ไว้เป็นลำดับแรกและหากคนหางานในศูนย์ทะเบียนเนี่ยไม่เพียงพอหรือว่าไม่มีคุณสมบัติตรงตามความต้องการของนายจ้างก็จะดำเนินการประกาศรับสมัครต่อไปนะครับโดยจะเร่งจัดส่งแรงงานกลุ่มแรกเนี่ยภายใน3เดือนหลังจากที่มีการลงนามใน MOU นะครับทางด้านของนายไพโรจน์โชติกเสถียรอธิบดีกรมการจัดหางานก็บอกว่าทางด้านของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานเนี่ยนะครับมีข้อสั่งการให้กรมการจัดหางานเตรียมความพร้อมด้านการจัดหาแรงงานไทยในภาคบริการสุขภาพงานดูแลผู้ป่วยและก็งานดูแลผู้สูงอายุ ภาคอุตสาหกรรมนะครับงานช่างวิศวกร ภาคการท่องเที่ยวอย่างเช่นโรงแรมสปานะครับนวดสปาแล้วก็เชฟเนี่ยนะครับโดยมีการลงพื้นที่3จังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับเพื่อหารือข้อราชการเกี่ยวกับการจัดส่งแรงงานไทยไปทำงานที่ซาอุดิอาระเบีย นอกจากก่อนหน้าที่ได้มอบนโยบายการขยายตลาดแรงงานแก่จัดหางานจังหวัดทุกจังหวัดให้ประชาสัมพันธ์ข้อมูลแก่คนหางานในพื้นที่เขตรับผิดชอบเนี่ยนะครับแล้วก็ประสานหน่วยงานในพื้นที่ทั้งภาครัฐและเอกชนเบื้องต้นนะครับคนไทยที่ต้องการที่จะเดินทางไปทำงานที่ประเทศซาอุดิอาระเบียเนี่ยสามารถติดต่อได้นะครับที่สำนักงานจัดหางานกรุงเทพมหานครพื้นที่ 1-10 หรือสำนักงานจัดหางานจังหวัดทั่วประเทศนะครับหรือว่าลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์ toea.doe.go.th นะครับซึ่งก็เป็นเว็บไซต์สำหรับลงทะเบียนแจ้งความประสงค์ไปทำงานต่างประเทศของกองบริหารแรงงานไทยไปต่างประเทศกรมการจัดหางานโดยมีค่าใช้จ่ายในการเดินทางเนี่ยนะครับไปทำงานกรณีจัดส่งโดยรัฐนะครับประมาณ 32,800 บาทประกอบด้วยค่าบัตรโดยสารเครื่องบินไปซาอุดิอาระเบียนะครับประมาณ 20,000 บาทค่าธรรมเนียมการยื่นขอวีซ่าแบบเข้าออกครั้งเดียว 6,000 บาทค่าหนังสือเดินทางนะครับ 1,500 บาทค่าตรวจสุขภาพ 2,300 บาทค่าตรวจโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 เนี่ยนะครับประมาณ 1,000 บาทค่าประกันสุขภาพโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ประมาณ 1,000 บาทค่าทดสอบฝีมือแรงงานนะครับ500 บาทค่าตรวจสอบประวัติอาชญากรรม 100 บาทค่าสมาชิกกองทุนเพื่อช่วยเหลือคนงานไปทำงานในต่างประเทศ 400 บาทนะครับสำหรับผู้ที่สนใจไปทำงานต่างประเทศเนี่ยก็สามารถที่จะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะครับได้ที่สายด่วนกระทรวงแรงงานที่หมายเลข 1506 กด 2 นะครับกรมการจัดหางานหรือว่าหากสนใจเข้ารับการฝึกอบรมหรือว่าทดสอบมาตรฐานฝีมือแรงงานก็สอบถามข้อมูลได้นะครับที่สายด่วนกระทรวงแรงงาน 1506 แล้วก็กด 4 นั่นเองนะครับทีนี้ไปดูกันต่อนะครับในเรื่องราวของกระทรวงสาธารณสุขนะครับที่มีการเปิดเผยถึงสถานการณ์โควิด -19 เนี่ยก็ยังเป็นไปตามคาดการณ์นะครับแล้วก็เน้นย้ำว่าการฉีดวัคซีนเข็มกระตุ้นแล้วก็ปฏิบัติตามมาตรการ VUCA เนี่ยนะครับซึ่งปฏิบัติได้เข้มงวดเนี่ยก็จะช่วยป้องกันไม่ให้จำนวนผู้ติดเชื้อผู้ป่วยอาการหนักแล้วก็เสียชีวิตเพิ่มขึ้นในช่วงหลังสงกรานต์เนื่องจากการฉีดวัคซีนครบ2เข็มเป็นเวลานานเนี่ยภูมิคุ้มกันก็จะลดลงส่วนเด็กเล็กนะครับพบการติดเชื้อแล้วก็เสียชีวิตต่อเนื่องเด็กอายุ 5-11 ปีก็ขอให้พาไปฉีดวัคซีนนะครับส่วนเด็กอายุต่ำกว่า 5 ปียังฉีดวัคซีนไม่ได้ก็ต้องเข้มข้นในเรื่องของมาตรการป้องกันส่วนบุคคลนะครับโดยทางด้านของแพทย์หญิงสุมณีวัชรศิลป์นะครับผู้อำนวยการสำนักสื่อสารความเสี่ยงและพัฒนาพฤติกรรมสุขภาพกรมควบคุมโรคเนี่ยนะครับก็เปิดเผยถึงสถานการณ์โควิด -19 แล้วก็การฉีดวัคซีนเข็มกระตุ้นนะครับว่าสถานการณ์โควิด -19 ทั้งจำนวนผู้ติดเชื้อรายใหม่ผู้ป่วยปอดอักเสบใส่ท่อช่วยหายใจแล้วก็เสียชีวิตเนี่ยมีทิศทางเพิ่มขึ้นนะครับซึ่งก็เป็นไปตามที่กรมควบคุมโรคคาดการไว้โดยช่วงสงกรานต์เนี่ยคาดว่าอาจจะมีโอกาสการติดเชื้อเนี่ยเพิ่มขึ้นจากกิจกรรมต่างๆจึงขอให้เข้มข้นในส่วนของมาตรการ VUCA นะครับซึ่งได้แก่ การฉีดวัคซีนนะครับโดยเฉพาะเข็มกระตุ้นป้องกันตนเองตลอดเวลานะครับด้วยการสวมหน้ากากเว้นระยะห่างล้างมือไม่ไปในสถานที่แออัดเลี่ยงการรับประทานอาหารร่วมกันองค์กรหน่วยงานเนี่ยนะครับใช้มาตรการ COVID Free Setting และก็ตรวจ ATK เป็นระยะซึ่งก็จะช่วยลดนะครับไม่ให้ผู้ป่วยอาการหนักใส่ท่อช่วยหายใจแล้วก็เสียชีวิตเนี่ยเพิ่มขึ้นนะครับซึ่งทางด้านของแพทย์หญิงสุมณีวัชรศิลป์เนี่ยครับยังบอกต่อนะครับว่าสำหรับผู้เสียชีวิตจากโควิด -19 ส่วนใหญ่เนี่ยเป็นกลุ่มผู้สูงอายุ 60 ปีขึ้นไปมีโรคประจำตัวแล้วก็ไม่ได้รับวัคซีนหรือว่าไม่ได้รับวัคซีนเข็มกระตุ้นซึ่งขณะนี้นะครับประเทศไทยฉีดวัคซีนเข็มกระตุ้นได้เพียง 34.6% นะครับเฉพาะกลุ่มผู้สูงอายุเนี่ยฉีดเข็มกระตุ้นได้ 37.2% ก็ถือว่าความครอบคลุมเนี่ยยังน้อยมีเพียง 7 จังหวัดที่ฉีดเข็มกระตุ้นกลุ่มผู้สูงอายุตามเป้าได้มากกว่า 70% นะครับได้แก่จังหวัดน่านนนทบุรีสมุทรปราการภูเก็ตมหาสารคามลำพูนและจังหวัดชัยนาทนะครับโดยปัจจัยที่ทำให้คนฉีดเข็มกระตุ้นน้อยส่วนหนึ่งก็เป็นผลมาจากการผ่อนคลายมาตรการก็อาจจะทำให้ประชาชนเนี่ยรู้สึกว่าฉีดวัคซีนครบ2เข็มก็เพียงพอแล้วนะครับจึงขอทำความเข้าใจนะครับว่าการแพร่ระบาดของสายพันธุ์โอมิครอนในขณะนี้เนี่ยการได้รับวัคซีนเพียง2เข็มเมื่อเวลาผ่านไปภูมิคุ้มกันก็จะลดลงนะครับจำเป็นต้องรับวัคซีนเข็มกระตุ้นเข็ม3หรือว่าเข็ม4เนี่ยนะครับซึ่งก็มีข้อมูลว่าช่วยลดการป่วยหนักแล้วก็ลดการเสียชีวิตได้ชัดเจนนะครับโดยการฉีด3เข็มเนี่ยก็จะลดอัตราเสียชีวิตได้31เท่าเมื่อเทียบกับผู้ที่ไม่ได้รับวัคซีนนะครับดังนั้นเนี่ยก็จึงขอให้ผู้ที่เป็นกลุ่มเสี่ยงนะครับมารับวัคซีนเข็มกระตุ้นเพื่อความปลอดภัยหากอัตราการฉีดเข็มกระตุ้นยังน้อยก็คาดว่าหลังสงกรานต์เนี่ยอาจจะมีผู้ติดเชื้อผู้ป่วยหนักแล้วก็ผู้เสียชีวิตเนี่ยเพิ่มขึ้นนะครับสำหรับสถานการณ์โควิด -19 ในเด็กก็พบรายงานการติดเชื้อในกลุ่มอายุ 5-11 ปีนะครับซึ่งเป็นกลุ่มวัยเรียนนะครับเป็นระยะระยะโดยเด็กกลุ่มนี้เนี่ยยังฉีดวัคซีนเข็มแรกไม่ถึง 50% แล้วก็เข็มที่2ยังไม่ถึง 2% นะครับทำให้ยังมีภูมิคุ้มกันน้อยขณะที่เชื้อพัฒนาตัวเองอยู่ตลอดเวลาจึงทำให้มีความเสี่ยงติดเชื้อแล้วก็เสียชีวิตเพิ่มขึ้นได้นะครับโดยเฉพาะเด็กที่มีโรคประจำตัวก็ย้ำนะครับให้พ่อแม่ผู้ปกครองเนี่ยพาไปรับวัคซีนนะครับซึ่งมี3สูตรนะครับก็คือเข็มแรกไฟเซอร์และเข็มที่2เป็นไฟเซอร์นะครับฝาสีส้มห่างกัน8สัปดาห์หรือว่าเป็นสูตรเข็มแรกซิโนแวคเข็มที่2ไฟเซอร์นะครับห่างกัน4สัปดาห์หรือว่าสูตรซิโนแวคซิโนแวคนะครับห่างกัน4สัปดาห์แล้วก็ควรฉีดเข็ม3ด้วยไฟเซอร์ห่างกัน4สัปดาห์นอกจากนี้ก็ควรระวังในส่วนของการรวมกลุ่มในสถานที่อากาศปิดอย่างเช่นร้านเกมเพราะว่าจะทำให้มีความเสี่ยงนะครับในการติดเชื้อได้ทั้งนี้ก็ขอความร่วมมือเจ้าของร้านเกมนะครับเพิ่มความปลอดภัยกับเด็กโดยลดจำนวนเครื่องลงแล้วก็จำกัดเวลาไม่ให้อยู่ในร้านนานเกินไปส่วนเด็กที่อายุต่ำกว่า5ปีพบการติดเชื้อและเสียชีวิตต่อเนื่องเช่นกันนะครับซึ่งกลุ่มนี้เนี่ยยังไม่สามารถรับวัคซีนได้จึงไม่มีภูมิคุ้มกันแล้วก็มีความเสี่ยงมากกว่าทุกกลุ่มนะครับดังนั้นสิ่งเดียวที่จะช่วยได้ก็คือมาตรการป้องกันส่วนบุคคลนั่นเองนะครับก็เป็นสิ่งที่ต้องระมัดระวังอย่างมากเลยทีเดียวนะครับสำหรับวันนี้เวลาในช่วงของรายการใจถึงใจนั้นหมดลงแต่เพียงเท่านี้แล้วนะครับพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ครับผมสิทธิชัยกำเนิดทองและทีมงานรายการทุกท่านลาคุณผู้ฟังไปก่อนสวัสดีครับ